นี่คือวีดีโอสาธิตการสอบข้อเขียนของ BULATS test คำแนะนำต่อไปนี้จะแสดงถึงวิธีการทำข้อสอบ ขั้นตอนแรก พนักงานของ Vantage จะทำการกรอกข้อมูลของคุณเพื่อลงทะเบียน หลังจากนั้นคลิกที่ Continue อ่านคำแนะนำและข้อมูลโดยละเอียด คลิก Start ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีในการสอบ ข้อสอบมีทั้งหมด สอง ข้อ เขียนตอบคำถามในข้อที่หนึ่ง เลือกเขียนตอบคำถามในข้อที่สอง เขียนตอบคำถามตามคำสั่งที่ได้ แต่ละคำสั่งจะอยู่ด้านบน และในโจทย์ พิมพ์คำตอบลงในช่องว่างด้านขวามือ ระบบจะทำการรักษาข้อมูลโดยอัตโนมัติ ข้อที่สอง ให้เลือกทำข้อใดข้อหนึ่ง เลือกข้อ A หรือข้อ B คลิกที่ปุ่มสี่เหลี่ยมด้านข้างคำถามที่ท่านเลือก หลังจากนั้นพิมพ์คำตอบในช่องขวามือของหน้าจอ หากท่านต้องการเปลี่ยนใจและต้องการทำข้อสอบอีกข้อหนึ่ง คลิกที่ปุ่มสี่เหลี่ยมด้านข้างของข้อสอบนั้น แล้วเริ่มพิมพ์คำตอบใหม่ได้ทันที ท่านมีเวลาในการสอบทั้งหมด สี่สิบห้า นาที เราขอแนะนำให้ทำข้อแรกนานเท่าไหร่ก็ได้ เพื่อให้ได้คะแนนที่ดีที่สุด จะมีการจับเวลาที่ด้านบนขวามือกระพริบบอกว่าเหลือเวลาเท่าไหร่ เมื่อเหลือเวลาเพียง สิบ นาที และ ห้า นาที หากทำข้อสอบเสร็จก่อนเวลา คลิกที่ปุ่ม End Test ท่านยังสามารถกลับไปทำการตรวจทานคำตอบได้ หลังจาก สี่สิบห้า นาที ข้อสอบจะหยุดลง ขอจบวิดีโอสาธิตแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการสอบค่ะ